ได้บ่ครับผม
ให้คืนเมือ
คุณแม่
มาบ้านเฮา
ได้บ่
มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคองพาลูกหลาน มีโอกาสกะวางแหน่เด้อการงาน คิดฮอดผู้ของทางอยู่บ่อนบ้านนา
สุดยอดเลย โอ้ หมานขนาดนี้
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ละนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูล
มัง
อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายในแต่ละวัน ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคองพาลูกหลาน มีโอกาสกะวางแหน่เด้อการงาน คิดฮอดผู้ของทางอยู่บ้านบ้านนาเฮา มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแห